3 ยกครับ
ยกพี่น้องเราก็ได้ลุ้นได้เชียร์ทำยังไง3ยกให้สนุก เราจะเว้นวรรคไว้นะเราจะไล่ถึงคู่นี้ไหนก็ตามแต่ 5 ทุ่มไปจะเป็น3คู่นี้ รถบัสฟ้าสังหาร
ครับ
เพชรรุ่งฟ้า เพชรปีใหม่เพชรแสงโสมเพชรริมมนให้ได้รับทราบนะคะ
ครับ
เราจะไล่เรียงไว้คู่ไหนก็ตามแต่ท่านบอกครับเราจะตัดเข้าสู่3คู่นี้เลย5 ทุ่ม
หลังจาก5 ทุ่มไปนะครับตัดเข้าเลยครับอ้าว
ใครช้าก็ ต้องหลังคู่สำคัญไปละ
ก็ไม่ว่ากันครับจัดตามที่โปรโมเตอร์ท่าน ระบุเวลามานะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆครับ ประธานสภาว่ามาสสต้องทำตามอย่างเดียว
อยากให้เร็วก็ต้องเตรียมให้ไวทำให้ไว
ครับ
ค่ายมวยทุกๆค่าย ถ้าช้าท่านก็ต้อง ถือว่าท่านไม่รักษาสิทธิ์ของท่าน
ครับ
ก็ต้องร่นไป 5,000 กับ 3 ยกครับบนเวที
ครับ
เพชรภูตะวันกับยุทธพรโขงเจียมกับตาลสูงค่ะเจอกันแต่ที่นี่ขำใหญ่ดอนแค ศึกดาวรุ่งเทศบาลจานแสนชัยนัดสัญจร หนึ่งยกผ่านไปนะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อ แต่จากคู่นี้ก็จะไปคู่8คือสิงคโปร์กับอ๋อมแอมนะคะ
ครับ ตอนนี้ก็ อาจารย์ปิชาจันเพชรฝากไว้หลายรายการเลยนะครับเปรียบมวยครับเริ่มจากพรุ่งนี้ครับ ที่ขามใหญ่นะครับศาลาหมู่ 6นี่แหละชก 12 ธันวานะครับ แล้วก็ 29 ตุลาครับเปรียบที่ทุ่งขุนใหญ่ครับอาจารย์สุใจสัตธรรมชก 2 ธันวาครับ แล้วก็ วันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับที่บ้านสว่างหนองเสือครับเสียต้นสรศักดิ์มุสิกสารอาจารย์ปิชาจันเพชรชกวันที่ 9 ธันวาคม แล้วก็วันที่ 3 ธันวาคมครับเปรียบมวยที่โนนสว่างตำบลโคกก่องนะครับชก 22 ธันวาคมครับผู้ช่วยสนองหอมหวนฝากมาครับ
ตามนั้น หัวหน้าคณะค่ายมวยเยอะมากๆค่ะในการเปรียบมวยนะคะ ไปเลยค่ะอยากชกอยาก ทำหน้าที่ศึกไหนศึกไหน เชิญเลยค่ะเยอะมาก คู่ต่อไปมียอดกันไหมเป็นหนึ่งกับบูชารักนั่น เป็นหนึ่งกับบูชารักนะคู่ที่ตกค้างไว้ตั้งแต่หัวค่ำนั่น คงพร้อมที่จะชกเลยเนาะเป็นหนึ่งกับบูชารัก ถึงจะกลับมาที่ สิงห์คอปเตอร์กับออมแอมนะคะ บนเวทีนี่เป็นเพชรภูตะวันกับยุทธพรนะคะ
มาดูครับแม่เพชรภูตะวัน ยกสองแล้วนะครับกับสอโต้งอ้าวยุทธพรสอโต้งอุบล อ้าวสอโต้งสอโต้งว่าไงทีมงาน
โขงเจียมกับตาลสุม
ครับ
พันกับ3ยก ต้องกล้ามวยไทยนี่ไม่ต้องห่วงเราโซนทุกคนนี่3ยกแฟนมวยเซียนมวยก็ได้ลุ้นได้เชียร์
เออ
ยกนี้เรียนอ้อมเวทีอยู่
มา
ยก2อ่ะ ช่วงเวลาที่ทำได้แล้วก็ต้องทำเลยนะ ทีมงานหัวหน้าคณะนักมวยนี่ต้องกระตุ้นละ มีฝั่งละ2,500เพชรภูตะวันลูกแม่น้ำสองสีนี่แดงยุทธพรสอโต้งบนน้ำเงิน
ช่างแหก็ฝากมาเปรียบมวยวันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับชก 30 พฤศจิกายนนะครับ
ครับ
ประเด็นขามใหญ่ ช่างแหในตรงอลูมิเนียมครับ อย่าลืมนะครับมาเปรียบมวยกัน ตั้งแต่พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ก็กำนันพงษ์พัฒน์พันกว้างอาจารย์ปรีชาจันเพชร ชก 12 ธันวานะครับ วันอาทิตย์ก็ไปเปรียบที่อาจารย์สุดใจครับทุ่งขุนใหญ่ทุ่งขุนใหญ่
ไก่โซนไหนไปโซนนั้น พรุ่งนี้ฝั่งบ้านโคกดอนพึ่งก็มีพรุ่งนี้ก็เปรียบ
หมอลำทำมวยหมอลำทำมวย
อาจารย์ภูอินทร์คำเจริญ
ครับ
ทีมงานบุญกฐินบุญกฐิน พรุ่งนี้โซนวารินชำราบก็มีเปรียบนะ
บ้านโนนพึ่งบ้านโนนพึ่งบ้านโคกนั่นแหละ ใกล้ๆที่ไหนพี่น้องก็ไปเปรียบกันนะครับภูอินทร์คำเจริญ พักสักครู่ครับ ต่อไป2 ยกนะครับ
คู่ต่อไปเป็นหนึ่งกับบูชาลักษ์ที่ตกค้าง หลังจากนั้น ก็ จะไปที่สิงห์คอปเตอร์กับออมแอม สรุป เอาออมแอมมีอีกไหม400สนใจเพิ่มเติมบอก สิงห์คอปเตอร์เขามี1,500ออมแอมก็เก็บมาอีก400นะครับ คู่8นะคะรีบมาแจ้ง9กับซุปเปอร์มาร์คมังกรฟ้า10ก็น้องเบลไอเดีย11เมืองบัวงามกับกัปตันทีม แต่5 ทุ่มเราจะไปที่รถบัสฟ้าสังหาร แล้วก็เพชรรุ่งฟ้าเพชรปีใหม่เพชรแสงโสมเพชรลืมมูล เหล่านี้ให้รีบแจ้งยอดเลยนะคะคู่สำคัญ3คู่นี่ให้รีบแจ้งยอดเลยค่ะ ได้รับทราบ
เอาละครับ นี่มาถึงยกสุดท้ายครับของคู่นี้เพชรภูตะวันนะครับกับ ทีมงานยุทธพรครับ คู่ต่อไปก็ขึ้นมารอแล้วนะครับเป็นหนึ่งกับบูชารัก ได้ดูแน่นอนครับ
มันไม่ได้ดูแน่นอนได้ซกแน่นอนแม่นบ่
ได้ชกแน่นอนได้ชกแน่นอน
หลังจากทดเข่าทดออกอยู่ตั้งแต่หัวค่ำเลยเป็นคู่แรกเลย
มันขี่ให้ มันหาเรื่องมันขี่ให้
ให้บานี่เฝ้าไปเลยเด้อ ชนะบายไปรอดซะ
มาดูครับ
ยกสุดท้ายค่ะ
อ้าวสอโต้งกับเพชรภูตะวัน อ้าวยังไง
เอาเลยครับยกสุดท้ายนะครับ เพชรภูตะวันยุทธพร
ดูครับ เจนุชเจนุชนี่ เจนุชเจนุช เจมอน
วันนี้ต้องขอบคุณที่ปรึกษาในการจัดการแข่งขันนะคะ
ครับ
เฮียสันติสุรินทร์พร้อมด้วยครอบครัว แล้วก็ขอบคุณประธานการจัดแข่งขันการจัดการแข่งขันในวันนี้ด้วยท่านนายกสมนึกสังกาเขานะคะ ทางเทศบาลจานสนามชัย ยกสุดท้ายครับ เอาเลย
โอ้ขอบคุณเสียสารขอบคุณเสียสารนิยมคาแคร์ ของผู้กองวุฒิชัยขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องอบตด้วยพี่ อาจารย์ปีชาเอินเอาอันเสียอ้นเนี่ย
ยกสุดท้าย
เอินเอาเสียอ้นมาเนี่ยอาจารย์ปีชาเนี่ย เสียอ้นพูดทั้งงานล็อกสังกะสีผม อ้าวรอ
รอผลอย่างเป็นทางการนะคะ
สักครู่สักครู่เดียว ใครกินใครเดี๋ยวก็รู้ครับ อาจารย์สำราญ คำตอบสุดท้าย ยุทธพรโอ้ มาเล่นแซงท้ายๆนะครับ น่าเสียดายครับเพชรภูตะวัน ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเปลี่ยนไปเปลี่ยนใหม่เจอกันใหม่ได้ครับคู่นี้ พี่น้องที่เคารพครับเพื่อไม่เสียเวลา ตามกัน